เขมรหน้าแหกยับคาสนามโป๊แตกเคลมมาทั้งชีวิตจุกอกเจอของจริง เมื่อไทย โชว์พิธีปิดสุดตระการตา เหมือนเอาศิลปะไทย ฉีกหน้าเขมรทุกคนในสนาม สำหรับการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสอง ล่าสุด เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา มหกรรมกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ได้ปิดฉากลงอย่างเป็นทางการแล้วโดยพิธีปิดจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณสนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโช ในกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา ท่ามกลางแฟนกีฬาชาวกัมพูชาและตัวแทนชาติต่างๆ ที่แห่เข้าร่วมกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คน พิธีปิดซีเกมส์ครั้งนี้มีสมเด็จพิชัยเสนาเตียบัน รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี ส่วนผู้แทนประเทศไทย มีบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท และนายเชิดเกียรติ อัฏฐากร เอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญ ร่วมในพิธีด้วย ขณะที่เจ้าภาพนำเสนอศิลปวัฒนธรรมของกัมพูชา ส่งท้ายการเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ครั้งแรกของประเทศ ส่วนของประเทศไทยได้นำการแสดงชุดสวัสดีซีเกมที่ออกแบบและแสดงโดยคิดบวกสิบ กลุ่มคนรักนาฏศิลป์ที่ออกแบบการแสดงที่แปลกใหม่จนคว้าแชมป์การแข่งขัน Thailand Got Talent ซีซั่นหนึ่งมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาร่วมรับมอบธงเจ้าภาพต่อในการจัดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม โดยมีนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายนิติวิวัฒน์วานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายเจษฎาจิตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลารวมทั้งนายประชุมบุญเทียม รองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาเป็นเลิศ และวิทยาศาสตร์การกีฬาร่วมรับ มอบธงเจ้าภาพในฐานะ เมืองเจ้าภาพร่วมในซีเกมส์ครั้งนี้ด้วย สำหรับประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือในอีก สอง ปีข้างหน้า โดยใช้กรุงเทพมหานคร ชลบุรี และสงขลาเป็น สาม จังหวัดหลักในการเป็นเจ้าภาพ โดยการแสดงของประเทศไทยเริ่มด้วยการร้องเพลงชาติไทย มีการฉายภาพนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกไว้กลางกรุงพนมเปญ มีการแสดงโชว์รำโนรา โดยในตอนหนึ่งของการโชว์ได้มีการร้องว่า โนรา Heritage UNESCO โนรา Heritage UNESCO I will show for you for you ฟังแล้วก็ขนลุกมากๆ โดยมีการโชว์รำต่างๆ มีการฉายภาพประเพณีต่างๆของไทย วัดอรุณ อาหารไทยชื่อดังของไทยเช่น ต้มยำกุ้ง ข้าวเหนียวมะม่วงด้วย สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า แบบว่าแหกตาดูซะว่าของต้นฉบับเขาเป็นยังไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตบท้ายด้วยโนรานี่ไงจ๊ะยูเนสโกขึ้นทะเบียนแล้วนะจ๊ะอย่าหามาเคลม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเจอแค่การแสดงของไทย สิบห้า นาที พิธีเปิดปิดของเขมรสามชั่วโมง เป็นแค่งานเปิดกีฬาสีไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมนเคลมโนราเป็นของเดิมมาจากกำแพงเลย เอ๊ะ แล้วเมนจะร้องโนราแบบไหนกันเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยังมีให้เคลมอีกเพียบนะเมนว่าแต่จะเคลมไหวหรือเปล่า เสียมมีเป็นล้านอย่างเลยนะเนี่ย นี่ยังไม่รวมของใหม่ที่จะพัฒนาต่อยอด เพิ่มไปไม่มีที่สิ้นสุดนะ เสียมมีไอเดียผุดขึ้นก่อน รุ่นต่อรุ่นเลยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยฉีกแนวไปทางโนราโอ้ยสุดยอดไปเลยไอเดีย สวยงามและมีเอกลักษณ์ด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าข้าวเหนียวมะม่วงก็มา จัดไปให้หมดจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาเป็นประเทศที่น่าสงสารมาก หาความภาคภูมิใจในประเทศไม่ได้เลย ต้องคอยมาฉกฉวยความภาคภูมิใจของวัฒนธรรมของประเทศของเพื่อนบ้านตลอด ของไทยมีแต่สิ่งสวยงามให้เพื่อนบ้านได้หยิบยืมอยู่ประจำ บางครั้งลืมคิดไปว่าของตัวเองก็มี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคำว่ายูเนสโกโนรา Thailand คงกัดกินใจเขมรเหลือเกิน คงจะนั่งหลับตา เอามืออุดหูอยู่เป็นแน่ จะออกจากสนามก็ออกไม่ได้ท่านผู้นำประเทศ แกล้งประชาชนตัวเอง เคลมของเขามาตลอด เจอต้นตำรับของจริง อูแวอูแว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโนรา Heritage UNESCO I will show for you for you มันเด็ดตรงประโยคขึ้นต้นนี่แหละ เขมรมาดูกันเต็มสนามจะทำหน้ากันยังไงเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ภาษาอังกฤษสำเนียงใต้โคตรน่ารัก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจะเคลมยังไงล่ะทีนี้ เอกลักษณ์ของโนราไม่ใช่ใครจะรำเหมือนนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขมรไม่กล้าเคลมแน่เพราะว่าชุดทำยาก รำก็ยากด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอีกสองปีขอจัดหนักๆ แน่นๆ จุกๆ ทั้งสี่ภูมิภาคเลยนะ แสงสีเสียงมุมกล้องต่างๆ เอฟเฟกต์ เอาให้อลังการตะลึงไปทั้งโลกเลย ศิลปะไทยวัฒนธรรมของไทย อวดสายตาชาวโลก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ป่านนี้เมนคงหงุดหงิดนะ ที่สลักบนกำแพงไม่ทัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านี่แค่ออเดิร์ฟนะเขมร เจออาหารจานหลักเขมรจะต้องร้องซีดเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเหมือนลากเขมรมาตบกลางบ้านตัวเองแท้ๆเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโนรา อย่างสวยอย่างแรง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นการแสดงที่เหมือนตบหน้าเขมรว่าฉันนี่แหละเจ้าของวัฒนธรรมตัวจริง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขับกลอนโนราเป็นภาษาอังกฤษ Thailand Thailand หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเรื่องใหญ่แล้ว เอ เอฟ ซี ส่อลงโทษทีมชาติไทยอินโดนีเซียโดนทั้งคู่ วางมวย นัดชิงบอลซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี แถลงผ่านรอยเตอร์สำนักข่าวชั้นนำระดับโลกว่าเตรียมพิจารณาลงโทษทีมชาติไทยและทีมชาติอินโดนีเซียจากเหตุวางมวยในการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศเมื่อวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา จุดเริ่มต้นของเหตุวุ่นวายในเกมนี้เริ่มจากผู้ตัดสินให้ดรอปบอลเพื่อเตะคืนให้กับทีมชาติไทยหลังจากเป่าหยุดเกมเพราะมีผู้เล่นอินโดนีเซียบาดเจ็บแต่อีเหนากลับไปบีบแย่งบอลจากช้างศึกก่อนฉกไปทำประตูหนีห่าง สองต่อศูนย์ ในช่วงทดเจ็บครึ่งแรก จากนั้นครึ่งหลังไทยก็ไล่ตีเสมอ สองต่อสอง ในช่วงทดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบบวกเก้า ซึ่งก็มีสตาฟโค้ชและนักเตะไปวิ่งดีใจต่อหน้าสุมมานั่งสำรองของอินโดนีเซียจนเกิดการปะทะกันครั้งแรก และต่อมาในช่วงต่อเวลาพิเศษอีเหนาก็มาทำประตูนำไปอีกครั้งเป็น สามต่อสอง ก่อนไปดีใจต่อหน้าทัพช้างศึกบ้างทำให้เกิดเหตุชุลมุนรอบสองจนมีผู้เล่นโดนใบแดงไปสองคนรวมถึงสตาฟบางรายของทั้งสองทีมก็โดนไล่ออกด้วยก่อนกลับมาแข่งต่อจนจบโดยที่ไทยโดนไล่ออกอีกสองคนและเป็นอินโดที่ชนะไป ห้าต่อสอง ทำให้โฆษก เอ เอฟ ซี แถลงผ่านทางรอยเตอร์ถึงเหตุอื้อฉาวระหว่างทีมชาติไทยกับอินโดนีเซียว่า เอ เอฟ ซี ผิดหวังกับเหตุการณ์วุ่นวายในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลซีเกม เอ เอฟ ซี เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเล่นอย่างยุติธรรมการเคารพซึ่งกันและกันและน้ำใจนักกีฬาและจะไม่อดทนต่อการกระทำรุนแรงดังกล่าวทั้งหมด ขณะเดียวกัน วี เอ็น Express สื่อ Vietnam ก็ได้สอบถาม เอ เอฟ ซี ถึงบทลงโทษที่ทีมชาติ ของไทยและอินโดนีเซียอาจจะได้รับว่าแม้จะไม่มีการเรียบเหรียญรางวัลซีเกมแต่ผู้เล่นและสตาฟโค้ชที่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ชกต่อยกันจะถูกปรับเงินและถูกแบนจากการแข่งขันอย่างแน่นอนขณะที่คนในวงการได้สับแหลกจากกรณีที่ฟุตบอลทีมชาติไทยสร้างชื่อไปมวยโลกสมชาย ช่วยบุญชุมอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยและอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรฟุตบอลในลีกอาชีพให้สัมภาษณ์ว่าผลงานของฟุตบอลทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ด้วยตำแหน่งรองชนะเลิศฟุตบอลชาย หากประเมินจากผลลัพธ์ที่ออกมาในขณะที่เป้าหมายเดิมที่วางไว้ก่อนการแข่งขันคือตำแหน่งชนะเลิศหรือเหรียญทองเห็นว่านี่คือความล้มเหลวอย่างแท้จริงแม้ว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะแสดงความมั่นใจผ่านการออกแถลงการว่าทีมชาติไทยชุดนี้มีโอกาสที่จะยกระดับต่อการพัฒนาเพื่อทำผลงานก็ตาม ฟุตบอลทีมชาติไทยทีมชาย ซึ่งใช้ผู้เล่นรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปี ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสอง ทำผลงานในฟุตบอลซีเกม ครั้งที่ สามสิบสอง จบตำแหน่ง รองชนะเลิศหรือเหรียญเงิน โดยผลงานในทัวร์นาเมนต์นี้เป็นการชนะ สาม เสมอ หนึ่ง รอบแบ่งกลุ่ม ส่วนรอบ สี่ ทีมสุดท้าย ไทยเอาชนะเมียนมา สามต่อศูนย์ และรอบชิงชนะเลิศไทย แพ้อินโดนีเซีย สองต่อห้า ซึ่งเป้าหมายก่อนเข้าร่วมการแข่งขันคือความคาดหวังไปที่เหรียญทอง หรือชนะเลิศ หรือทวงตำแหน่งชนะเลิศในขณะที่การแข่งขันซีเกม ปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศ Vietnam ในปี หกห้า ทีมชาติไทยขณะนั้นทำผลงานรองชนะเลิศในขณะที่ชนะเลิศได้แก่ Vietnam ผมติดตามการแข่งขันตลอดเวลาเอาใจช่วยทีมชาติไทย เพราะเราคนไทย อย่าคิดว่าผมทับถมแต่สิ่งที่ผมเห็นในเกมนี้นักฟุตบอลของเรา สมาธิไม่ได้ ต้องปรับปรุง ที่แพ้ให้กับอินโดนีเซีย เงื่อนไขส่วนหนึ่งก็คือสภาพร่างกาย เล่นไปสภาพไม่ได้ สมาธิอ่อนไหว และเพราะสมาธิมันก็ลุกลาม กลายเป็นใบแดง ลุกลาม จนกลายเป็นเรื่องทะเลาะวิวาท ยกพวกตีกันในสนาม เราบอกว่าฟุตบอลไทย พัฒนาขึ้น เรามีระบบฟุตบอลอาชีพ แล้วที่เห็นคืออะไรนี่มันบอลไทยไปมวยโลก เราเห็นถึงฟุตบอลทีมชาติ ยกพวกตีกัน มันควรจะเกิดขึ้นแบบนั้นหรือ เรื่องนี้ผมขอตำหนิไปถึงคนคุมทีม อารมณ์มันมีกันทุกคน แต่นี่คือฟุตบอลทีมชาติ สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้ชื่อเสียงประเทศชาติเสียหาย ใครรับได้ก็รับ แต่ผมอายแทน ที่เห็นเป็นภาพแบบนี้ในสนาม เขากล่าวว่าการที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ระบุถึงคุณภาพทีมชาติไทยชุดนี้ว่ามีโอกาสที่จะยกระดับหรือการที่อ้างว่าฟุตบอลแพ้ชนะกันได้ อยากให้พิจารณาในประเด็นนี้ว่าหากแพ้ก็ควรที่จะแพ้แบบมีศักดิ์ศรี ควรที่จะแพ้ในแบบที่สู้ได้ ไม่ใช่เป็นการแพ้ในแบบที่หมดทางสู้ ที่ผมสงสัยคือ เล่นกันในสนามจนเหลือเจ็ดคน นี่หรือทีมชาติไทย ผมเห็นแล้วสงสารไหนบอกว่าจะสานฝันไปบอลโลก พละกำลังเราสู้ไม่ได้เลย เพราะไม่ได้ต่อว่าเรื่องพละกำลังในเกมที่เราเหลือเพียงเจ็ดคน แต่ระหว่างเกมก่อนที่จะมาถึงช่วงทดเวลา ก่อนที่จะต่อเวลาเพิ่มอีก สามสิบ นาที สภาพทีมไม่ได้เลย ในขณะที่อินโดนีเซีย พวกเขายังวิ่งได้อยู่ สมชายระบุ สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า คุมสติกันไม่อยู่ก็รับชะตากรรมกันไปตั้งแต่นักเตะสตาฟโค้ชสมาคม ยันแฟนบอลเลยแหละ ต่อไปก็คิดหน้าคิดหลังมั่งกันแล้วกัน บอลก็แพ้กลายเป็นโจรอีก บทเรียนราคาแพง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่มีครั้งไหนที่เกลียดบอลไทยเท่าครั้งนี้เลยนะครับ ไร้อารยธรรม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แบนกันยาวๆแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พูดตรงๆนะครับ กรรมการด้อยคุณภาพ คุณเป่าจุดที่ควรลดความรุนแรง กรรมการด้อยค่าเกมนี้ตามเกมไม่ทัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สรุปทั้งไทยและอินโดนีเซีย คือเป้าหมายของใคร บางคนยังรู้เลยไทย แพ้ออกอาการดีใจเต้นขนาดนั้นวางหมากไว้แล้วค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามีเรื่องกันอินโดเริ่มก่อนทั้งหมด ทั้งวิ่งมาเยาะเย้ยเราก่อน พอเราทำประตูคืนได้บ้าง วิ่งไปบ้างก็โดน ตัวสำรองอินโดกลับ ตะลุมบอล ทำไมคนแพ้ต้องโดนกล่าวโทษ อินโดไม่เห็นยอมรับผิดอะไรเลย ผิดตรงไหนก็ยอมรับว่าผิดตรงนั้นไม่ใช่ผิดทั้งหมด ไม่ต้องหน้าบางทำเป็นพระเอกหรอก ฝั่งโน้นยังเล่นบอลไม่มีสปิริตเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทีมแพ้ทำอะไรก็ผิด ยิ่งภาพที่เห็นมันผิดจริง เขายิ่งเหยียบซ้ำต่อไป ทำอะไรก็คิดให้มากๆ อย่าให้อารมณ์มาก่อน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สอบกรรมการด้วยค่ะ หลายจังหวะมากสมาคมควรต่อสู้เพื่ออนาคต ไม่ให้อินโดได้ใจอีก เล่นแรงใส่แรงตลอดแต่ชอบฟ้องว่าโดนกระทำ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เรื่องตีกันอันนี้ก็ไม่มีการแก้ตัว แต่โดนโกงตรงไหนประตูอินโดตัวฟาวตัวสุดท้ายนอกเขตก็ไม่โดนแดง เสียบขาคู่ใส่ไทยก็โดนแค่ใบเหลือง จุดโทษไทยก็ไม่ได้ของไทยนี่แหละ ใบเหลืองได้ง่ายสุดๆเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กรรมการแจกใบเหลืองแต่ไทยในการทำฟาวล์ถูกต้องแต่กรรมการไม่แจกใบเหลืองในตอนอินโดทำฟาวล์หลายครั้ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนที่ถีบก็โค้ชอินโดนีเซีย คือนักเตะของเขาเองนะครับ ที่เหลือหมัดของไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแน่นอนจบเกมใช้เวลาเป็นครึ่งปีประกาศผลใครผิดใครถูก คลิปมีแน่นอน หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ